ค่าตัวแปรตรงนี้ก่อน เราจะทำการเปรียบเทียบคะแนนก่อนและหลังนะครับ เราจะตั้งค่าตัวแปรสองอันนี้ก่อน วิธีการตั้งค่าตัวแปรคือไปที่ เราจะเห็นมุมซ้ายด้านล่างนี้นะครับ ให้เราคลิกที่ variable view ครับ เห็นไหมลูกตรงนี้ เห็นว่า เห็นไหมครับ นี่มันจะมีสองตัวให้เราเลือกเนี่ยปึ๊บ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 นี่อยู่นี่ มันจะมี Data View กับ Variable View ให้เราคลิกที่ Variable View ตอนนี้อาจารย์ไม่เห็นหน้าจอพวกเราแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ได้อยู่เนาะ เสร็จแล้วเรามาตั้งค่าตัวแปรตัวแรกก่อน ขอบคุณมากหนู ตรงนี้ครับ คลิกตรงนี้ครับ
คลิกครับและ
คะแนนก่อนการทดสอบภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรครับ อ่าคลิกคำว่า pre-test ครับ P R E T E S T pre-test
T E S T
P R E
P test
T E S T
P R E T E S T pre-test แล้วเรามาเขียนคำอธิบายตรงนี้ไว้หน่อยว่า
เขียนคำอธิบายตรงนี้
คะแนนก่อน
เป็นและต้น
คะแนน
คะแนนก่อนคะแนนก่อน
ตรงช่อง measure เห็นไหมครับ เนี่ย measure
คะแนนก่อน
measure คือระดับการวัดของข้อมูล ถ้าเราเรียนวัดผลมามันจะมีอยู่สี่ระดับ มี nominal scale ชื่ออะไรผม ordinal scale
แล้วก็เป็น
interval scale ratio scale มีอยู่สี่ตัว เราเรียนวัดผลมา หรือภาษาไทยมันจะบอกว่า นามบัญญัติเรียงอันดับ อันตรภาค แล้วก็อัตราส่วน ให้เราคลิกตรงนี้ครับ
สเกลไม่เป็นสเกล
คลิกที่มันเขียนว่า unknown ในนี้มันจะมีให้เราเลือก สาม ตัว คือมี nominal ordinal แล้วก็ scale คำว่า scale มันจะรวมตั้งแต่ interval กับ ratio เข้าไป ให้เราเลือก scale นะครับ
เลือกสเกล เวอร์ชันเก่าบ่
ตัวที่สองครับ คือ post test ครับ
โพสเทส
P O S T T E S T post test ครับ
S
มันมัน
แล้วก็พิมพ์ว่าคะแนนหลัง
P O S
ตรงนี้เปลี่ยนเป็นสเกลเหมือนกัน
คะแนนหลังเปลี่ยนเป็นสเกลคือกัน
ต้องเดินดูก่อนว่ามันทำได้ไหม
ได้บ่เนาะ
แป๊บนึง
มัน
P
O
O
โอเค
S T P
ได้อยู่เนาะได้อยู่เนาะ
E
S T
A
พูดดีอ่ะ
แล้วก็ไปคะแนนคะแนนหลัง
คะ
คะแนนหลัง
โอ้ยเหมือนตัวหน่อยเนาะ
ไปเปลี่ยนเป็นสเกลคือกัน
กราบก็บอกโอ้
เออ
ตัวหน่อย
เปลี่ยนสเกล เออ ตอนนี้มึงมาเรียน Post test P O S T P E S T
ใหญ่โพดว่าบาดนี้
แล้วก็ไปเป็นคะแนนหลัง
เดี๋ยวเห็นบ่
เห็นค่ะ
ใหญ่โพด
แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นสเกลไม่มึงมึงพิมพ์มัน
อ่ะโอเค เสร็จแล้ว
Post test โพสไปแล้วมึงต้อง enter ก่อนปะ
กลับมาที่ Data View ครับ
P
มันก็จะเป็นแบบนี้ เนาะ
P R O แม่นบ่ P O S เอ้ยบ่แม่น P O S T
ตัว นี้มันจะเปลี่ยนไปเป็น pre-test ตัวนี้เปลี่ยนไปเป็น post test ครับ
P O S T
ให้เราคีย์คะแนน pre-test กับ post test ลงไปตรงนี้ครับ
คะแนน
ไม่เดานะ ไม่มีข้อมูลของจริงหรอก
ไปเปลี่ยนเป็นสเกล
คีย์เอาตรงนั้นแหละลงไปเลย
เอาตัวนี้ไปบ่ทันมือเห็นอยู่บ่
ตรงไหนอ่ะ
เอา